พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์พระเจ้าที่เราเข้าสู่เทศกาลการทรงไถ่ของพระองค์ เรามารับรู้ถึงบุญคุณถึงพระคุณของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเรา พระเจ้าขอพระองค์นั้นช่วยเราที่จะได้รับการสำแดง ที่จะหยั่งรากลึกในความรักของพระองค์และรู้ว่าพระองค์นั้นรักเรามากแค่ไหน และพระองค์มีแผนการที่ดีเยี่ยมยอดขนาดไหนในชีวิตของเรา พระเจ้าเราขอบคุณที่พระองค์ได้กู้ชีวิตเรากลับคืนมาเราได้หลุดพ้นจากการเป็นทาสและวันนี้เราคือทาสสมัครของพระองค์ขอบคุณพระองค์พระเจ้าที่พระองค์กำลังเปลี่ยนแปลงและช่วยเราเติบโตขึ้นในพระองค์ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์อาเมน โอเค วันนี้เป็น เข้าสู่เทศกาลการทรงไถ่ของเราแน่นอนที่สุดการทรงไถ่ของเราก็จะ ย้อนไปในอดีตก็คือเรื่องของโมเสสนะคะซึ่งเมื่อเช้านี้เราก็ได้พูดไปหลายเรื่องเลยนะคะ อาจารย์สิริพรก็เป็นนักประกาศ ก็ไม่ค่อยจะเรียงลำดับ <laughs> ก็แล้วแต่ว่าจะว่ายังไงก็ค่อยๆว่าไป เรา โอ้โห สนใจคนนี้ค่ะอย่าไปสนใจคนนู้น ก็จะบอกว่าจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยเป็นวันอาจารย์สตีฟจะมาเทศนานะคะแต่เนื่องจากแผ่นดินไหว <laughs> ท่านก็เลยบินมาจากตรังไม่ได้นะคะถ้าแล้วจริงๆท่านก็มี มีนัดที่จะไปกับดิฉันไปที่โคราชไปพูดถึงเรื่อง ไปแบ่งปันให้กับศิษยาภิบาลที่กำลังประชุมกันเขาอุตส่าห์เลื่อนจากวันศุกร์นะคะเลื่อนจากวันศุกร์ไปเป็นวันจันทร์เพื่อจะได้คอยอาจารย์สตีฟ แต่พระเจ้าก็บอกไม่ใช่ <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ศิษยาภิบาลที่เปลี่ยนแปลงวันไปแล้ววันนี้ก็ต้องไปประชุมกันเองนะคะ ฉะนั้นทุกอย่างเราไม่รู้เลย ให้เรารู้ว่าทุกวันเวลาเราต้องเตรียมตัวเราไม่รู้เลยว่ามันจะเปลี่ยนแปลงยังไงเราได้เห็นนะคะว่าทุกคนภูมิใจมากที่ได้ขึ้นไปอยู่บนชั้น สูงสุดของคอนโด ภูมิใจมากเลย วันนี้ดิฉันเชื่อว่าเขาอยากจะมาอยู่กับดิฉัน <laughs> ใช่ไม่ใช่นะคะเพราะทุกคนเนี่ยไว้วางใจแล้วก็วางใจในมนุษย์วางใจในตึกวางใจในเครื่องไม้เครื่องมือที่บอกว่าปลอดภัยแต่ว่าเราวางใจในพระเจ้าเอเมนนะคะ ก็ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องอื่นดิฉันก็อยากจะพูดเพราะว่าวันนี้พระเจ้าอยากจะให้พวกเราทุกคนเนี่ยเข้าใจถึงเรื่องถ้าเราเชื่อพระเจ้านี้เราเชื่อยังไง ดิฉันเองเนี่ยกับอาจารย์สุประสิทธิ์เนี่ยเรามีปัญหากัน ก่อนที่รู้จักกับพระเจ้าเนี่ยดิฉันก็บอกว่าต้องเซ็นมาเลยนะต้องมาเลยนะกี่อันเนี่ยต้องเซ็นมา เพราะไม่งั้นฉันจะฟ้องไปทั่วโลกเลยไปที่บริษัท ร้ายไหม นี่นิสัยแต่พอมาเชื่อพระเจ้าเสร็จ ตัวเอาไปเลยนะทั้งหมดเดี๋ยวจะเซ็นให้ มันเปลี่ยนนิสัยไปเลยอะค่ะนะคะ แล้วก็ไว้ใจพระเจ้าบอกไม่ได้เราอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะคะเราจะต้องถูกต้องกับพระเจ้าและดิฉันก็ตัดสินใจและดิฉันไม่กลัวเลยว่าจะไม่มีกิน และดิฉันรู้เลยว่าสิ่งที่ดิฉันเนี่ยสละเพื่อพระเจ้าหมายถึงว่าเลือกที่จะเดินไปกับพระเจ้าพระเจ้าได้ตอบแทนขนาดไหน นะคะได้มาหมดเลยทั้งตระกูลที่มาเชื่อพระเจ้าเอเมนไหมคะเพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่เราตัดสินใจที่จะวางใจและเชื่อใจพระเจ้าเราต้องวางใจเช่นที่ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพระเจ้าจะดูแลเรา วันที่ดิฉันเนี่ยเหลือเงินอยู่ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย แล้วก็มีการจัดงานครูเสด ดิฉันก็บอกพระเจ้าว่าไหนๆก็ไหนๆก็ไม่มีกินอยู่แล้วยังไงก็ไม่พอกิน เอางี้ลูกถวายพระเจ้าไปหมดแล้วต่อไปนี้พระเจ้าดูแลลูกฉลาดไหม <laughs> เพราะอะไรพระเจ้ารวยกว่าไง และแค่ สองหมื่นแปดพัน เนี่ยอยู่ได้แค่เดือนเดียวอย่างเก่งแต่ว่าถ้าพระเจ้าดูแลพระเจ้าดูแลเราตลอดชีวิต เราตัดสินใจถ้าเรามอบทุกอย่างให้กับพระเจ้าเราเชื่อใจพระเจ้าสิ่งนั้นเราจะเห็นเลยว่าพระเจ้าจะตอบแทนเราอย่างไง เอเมนไหมคะอย่ากลัวนะคะความกลัวมันทำลายความเชื่อความกลัวนี่แหละมันจะกัดกินความเชื่อที่เรามีกับพระเจ้า เราต้องไปกลายเป็นพึ่งมนุษย์ เราต้องพึ่งเรื่องนั้นเรื่องนี้ทำไมเราไม่พึ่งพระเจ้าถ้าเราเชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกไม่มีอะไรที่พระเจ้าจะทำอะไรกับเราไม่ได้ และพระเจ้าบอกว่าเจ้าจะมีชีวิตสูงขึ้นทางเดียว ป่านนี้ดิฉันยังไม่ต่ำลงเลยนะถึงแม้จะตัวเตี้ยนะคะไม่ได้สูงก็ใส่ส้นสูงได้แต่ว่าเชื่อเถอะค่ะว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้สัตย์ซื่อและถ้าเรายอมให้กับพระเจ้าเหมือนกับโมอับราฮัมใช่ไหมถวายบุตรให้กับพระเจ้า ถวายบุตรตัวเองตอนนี้ได้พระเยซูมาสำหรับคนทั้งโลกรู้ไหมคะว่าถ้าเราสละอะไรให้กับพระเจ้ามันจะมีผลประโยชน์ให้กับมนุษย์ทั่วโลก คำพยานของดิฉันเนี่ยไม่ว่าดิฉันไปต่างประเทศไม่ว่าอยู่ในประเทศไทยมันหนุนใจคนขนาดไหนคนที่กำลังคิดจะฆ่าตัวตายเขาก็ไม่ฆ่าตัวตายคนที่ท้อเขาก็เลิกท้อ เพราะอะไรเพราะว่าพระเจ้าจริง เพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำเพื่อพระเจ้ามันจะมีผลกระทบพี่น้องมีผลกระทบกับคนข้างๆกับคนนั้นคนนี้และคุณไม่รู้หรอกคำพยานของคุณเนี่ยช่วยชีวิตคนอีกตั้งเท่าไหร่ ให้เรามั่นใจในพระเจ้านะคะทุกอย่างถ้าเราเชื่อใจพระเจ้าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ทั้งนั้นบ้านหลังนี้ก็ถูกยึดไปแล้วยังได้คืนเลย สามีถูกยึดแล้วยังได้คืนเลย แถมมาเป็นผู้รับใช้พระเจ้าด้วยกันด้วย ใช่ไม่ใช่ เชื่อค่ะ มันไม่มีอะไรเลยถ้าเรามอบชีวิตเราสละชีวิตของเราให้กับพระเจ้าและให้พระเจ้านำเราทุกอย่างเนี่ยมันดูแย่มากเลยในสถานการณ์นั้นมันคง ทำอะไรต่อไม่ได้แต่พระเจ้าลูกวางใจพระองค์ลูกเชื่อใจพระองค์ เปิดโบสถ์มาก็ต้องใช้ความเชื่อ ถ้าพระเจ้าบอกเปิด แล้วมันจะเปิดยังไงแล้วลูกจะไปเที่ยวได้ยังไงอ่ะเพราะว่าชอบไปเที่ยวอ่ะแล้วไปโบสถ์ดูแล้วจะทำยังไงถ้าเปิดโบสถ์แล้วพระเจ้าให้ไปเที่ยวตั้งแต่วันแรกที่เปิดโบสถ์ ออกไปทำภารกิจเลย นะ แถมยังให้เงินมาด้วยมันไม่มีเงินแต่ก็มีคนถวายมาให้ห้าหมื่น แล้วก็เอาไปช่วยทางงานก็ด้วยได้หน้าอีกต่างหากและยังได้มีเงินของตัวเองที่จะเดินออกไปทำงาน ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ถึงอยากให้พี่น้องว่าเราต้องตัดสินใจที่จะเชื่อพระเจ้าแบบสุดใจนะคะบ้าเลือดพระเยซูอะ เชื่อแบบบ้าเลือดนะคะให้มันรู้ไปให้มันตายก็ให้มันตายไป ดิฉันเป็นคนที่ไหนๆก็ไหนๆเหมือนกับตอนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องขึ้นโลงขึ้นศาล เป็นไงเป็นกันพระเจ้าถ้าพระเจ้าสัญญามันก็ต้องเกิดขึ้น แต่ว่า ถ้าลูกต้องติดคุก เออก็ดีเหมือนกันจะได้ไปประกาศในคุกเอ๊ะ ฮะ แล้วยังไม่เห็นเข้าไปเลยแต่ทุกวันนี้เราก็ได้ไปประกาศเนาะเพราะอะไร เพราะว่าเราวางใจในพระเจ้าและนี่คือการเชื่อใจและวางใจไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีกินคริสตจักรเรานะถวายออกไปตลอดละใครมาก็ถวายไปหมดตัวทุกคน ไม่ได้เข้ามาเลยในคริสตจักรแต่ถึงเวลา แค่อยากจะซื้อรถยังมีคนเอาเงินมาให้ซื้อเลย เพราะอะไรคะเพราะคริสตจักรเป็นของพระเจ้า เราเป็นแค่ข้าราชการเป็นผู้เป็นผู้จัดการที่พระเจ้าแต่งตั้งมา ถ้าไม่มีก็เบิกจากที่พระเจ้าและถ้าเรารู้ว่าสิ่งนี้มันเป็นเช่นนั้นนะคะดิฉันเคยทำงานราชการดิฉันไม่แคร์หรอกนะคะตอนที่ทำโปรเจกต์ส่งไปให้เจ้านายเจ้านายพอใจเงินมันก็มาถ้าไม่พอใจก็ไม่มีไม่มาก็แค่นั้นเองเช่นเดียวกันเวลาที่เราทำงานพระเจ้าเรารู้ว่าคริสตจักรเป็นของพระเจ้าเราจึงไม่ต้องกลัว เอเมนไหมคะถ้าเราเป็นคนประกาศไม่ต้องกลัวบอกว่าไม่มีเงิน พระเจ้าง้อจะแย่อยู่แล้วนะเอ๊ะประกาศ ประกาศไปเบิกค่าคอมมิชชั่นไปนะคะเดี๋ยวมันก็จะมีครบเองละ แต่ถ้าเราไม่ทำอะไร มันก็จะไม่มีวัน พระเจ้าจะอวยพรเราเมื่อเราทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าใช่ไม่ใช่ทำตามบัญญัติของพระเจ้าและนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาและคิดดูสิคะว่าคนไทยตั้งอีกตั้งกี่คนเชื่อยังไม่ถึงห้าแสนเลยคริสเตียนที่แบบเราเนี่ยมีประมาณห้าแสนรวมๆแล้วอ่ะอ่ะหนึ่งล้าน เหลืออีกกี่ล้านคะที่ยังไม่เชื่อ หกสิบเก้าล้านอ่ะ คุณประกาศยังไง และประกาศแล้วก็ยังไปต่อว่าอีกนะคะเราขอบคุณพระเจ้านะที่อาจารย์จริงได้มีกลุ่มไลน์ขึ้นมาก็ทำให้หลายคนเนี่ยได้ รู้วิธีการดิฉันไปแบ่งปันที่คริสตจักรแห่งหนึ่งนะคะเกี่ยวกับเรื่องเรื่องความเชื่อแล้วก็ใส่จับให้ให้คนทั้งหลายเนี่ยเข้าไปในกลุ่มไลน์วันนี้เขาก็ประกาศและเขาตั้งเป้าไปเรียบร้อยแล้วว่าปีนี้เขาจะประกาศเจ็ดร้อยคน และเขาก็ได้ไปประมาณสองร้อยแล้วอะ และถ้ามันไม่มีคนที่อย่างเราที่จะไปพูดและบอกว่ามันง่ายนิดเดียวเป็นไงคะเพราะว่าทุกคนมาถึงก็บอกยากมากเลยมิชชันนารีบอกเมืองไทยนั้นมีแต่รูปเคารพประกาศยาก ยากยาก มันก็เลยใส่ความยากมาเหมือนที่ดิฉันบอกว่ามีลูกมากจะยากจนใช่ไหม ที่ดิฉันเล่าว่าอิตามีชัยพูดอย่างนี้มันเข้าไปในใจของประเทศไทยทุกคนเลย มันเป็นเมล็ดแห่งความเชื่อเพราะฉะนั้นเราต้องเอาเมล็ด